ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบรบือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม โรงเรียนบรบือ บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนายจิรศักดิ์ปานีนิต และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 กลุ่มงาน ได้แก่ นายชาลีทอดแสน นางชมพูนุชคำสิงห์ นางสาวกัลยาณีมูลนี และนางสาววนิพาดีแก่นทราย การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ประกอบด้วยกัน 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และมีการจัดทำพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน ตามแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลนำไปปรับปรุงต่อไปครับ นิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา รวมถึงมีการวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่าย ผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุงต่อไป มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในรูปแบบออนไลน์ ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วม 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา